ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ครับ ท่านผู้ชมครับอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เกิดจริง ๆ นะ ไม่ได้มีใครเข้ามาบอกเข้ามาสอน เราถึงจะเชื่อใช่ไหม อันนั้นเป็นความคิดที่ถูกสุดเพราะมันเกิดขึ้นจริงๆแต่นี้อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราจริงๆแล้วเราเอามันมาเป็นบทเรียนหรือเปล่าต่างหากที่สำคัญบางทีสิ่งบางสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราแล้วเราก็ทิ้งมันไป เราก็ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้จดจำคนที่ไม่ได้ใส่ใจและไม่ได้จดจำก็มีคนที่ใส่ใจและจดจำก็มี แต่เราเป็นคนแบบไหน นั่นเป็นความสำคัญจริงๆว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราแล้วเราได้อะไรจากมันบ้าง ผู้หญิงคนนี้ ที่มาเป็นแขกรับเชิญของผมเป็นผู้หญิง ประเภทหลัง ประเภทที่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเธอแล้วเธอมาทบทวนและใส่ใจแล้วเธอคิดว่าเราได้อะไรจากมันบ้างแล้วเราเสียอะไรไปบ้างแล้วเราจะทำอะไรใหม่กับมันบ้าง ชีวิตของเธอดูโดย เผินๆทั่วๆไปก็โอ้โหประสบความสำเร็จมาก เป็นนักข่าวก็เป็นนักข่าวที่ดี เป็น ทำงานก็มีงานที่ดีการแต่งงานก็ดีมีลูกก็ดีอะไรแต่เบื้องหลังชีวิตนั้นมันเต็มไปด้วยการต่อสู้ครับ ผมจึงพูดเสมอในรายการว่าไม่มีใครได้อะไรมาง่ายๆหรอกครับไม่มีใครได้อะไรมาโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้ววันนี้ท่านควรฟังเรื่องของผู้หญิงคนนี้มากๆผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณหญิงหรือคุณศิริบูรณ์ ณัฐพันธ์ครับ สวัสดีค่ะหญิงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะพี่ต่อยค่ะ สวัสดีค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะผู้หญิงคนนี้มาออกรายการ Twilight Show ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ในสมัยเมื่อ 21 ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเราทำ Twilight Show ออกแล้วตอนที่มานั่งอยู่ตอนนั้นนะฮะ มีลูกเล็กๆอยู่ในท้องนะฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้21แล้ว
ตอนนี้ 21 แล้ว
ใช่ค่ะแน่นอน
21 ปีครั้งนั้นแล้วก็มาครั้งนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
เวลาผมแบ่งชีวิตของคุณผมแบ่งได้ประมาณ 4-5 อย่างด้วยกัน 1 ชีวิตส่วนตัว
ค่ะ อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
2 ชีวิตครอบครัว
ค่ะ
3 ชีวิตลูกแล้วก็ 4 ชีวิตการงาน
ค่ะ
วันนี้ผมจะคุยแค่นี้ก่อนเลย
ได้เลยค่ะ
เอาชีวิตส่วนตัวก่อนคุณมายังไงไปยังไงเรียนอะไรมาแล้วจบแล้วมายังไง
อืม โอ้นี่เด็กสาวอักษรค่ะ
อักษรศาสตร์
มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะเรียนเอกประวัติศาสตร์
ครับ
แล้วก็สมัครเข้ามาทำงานที่แปซิฟิกตอนนั้นอาจารย์ดรสมเกียรติอ่อนวิมลดังมากเป็นตำนานของข่าวเลย
อย่าว่าตอนนั้นเลยครับตอนไหนๆก็ดังครับ
อ๋อนี่
สำหรับผมอาจารย์สมเกียรตินี่คือปรมาจารย์ของประเทศไทยคนหนึ่ง
สุดยอดแล้ว ใช่ค่ะ
อาจารย์ดูอยู่หรือเปล่าผมไม่ทราบผมพูดอย่างนี้แล้วก็รู้สึกอย่างนี้จริงๆ
ค่ะอาจารย์นี่คือเป็นความฝันที่เราอยากทำงานด้วยก็ไปสมัครทำงาน
ครับ ใช่ใช่ ครับ
แล้วก็ได้เป็นนักข่าวกับแปซิฟิก แล้วก็ทำงานลุยมาตลอด
ตอนนี้คำว่าเป็นนักข่าวคุณจบอักษรศาสตร์คุณไปเป็นอะไรกับนักข่าวคุณรู้เรื่องเหรอการเดิน field กับอะไร
ค่ะ เอ้ยยังเรียนประวัติศาสตร์
อ่าอ่า
ภาษาฝรั่งเศสพอได้ภาษาอังกฤษพอได้เขาก็ส่งไปทำข่าวในต่างประเทศเช่นไปอยู่กัมพูชาไปอยู่เขมร
อืม อ่า อืม อ๋อ อืม
เลือกตั้งครั้งแรก หลังจากมีสงครามกลางเมืองเขมรแดง
อืม อืม
เราก็ไปอยู่สัมภาษณ์กับเป็นภาษาฝรั่งเศสบ้างภาษาอังกฤษบ้างก็ได้ใช้สิ่งที่เรียนมาแล้วเป็นคนชอบอ่านประวัติศาสตร์รู้เรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นทำข่าวมันก็ เชื่อมสัมพันธ์กันได้ค่ะหลังจากนั้นก็ทำมาเรื่อยมาเป็น
อ่า
บรรณาธิการข่าวแล้วก็มาเป็นผู้จัดรายการแทนอาจารย์สมเกียรติตอนนั้นอาจารย์เริ่มที่จะ
อ่า
retire ออกมา
ครับ
ก็มาจัดรายการเช้าวันนี้ทางช่อง5บ้างแล้วก็มาทำรายการผู้หญิงผู้หญิงช่อง3แล้วก็ทำรายการมาตลอดค่ะ
คนที่เป็นแบบนี้แล้วใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้มันเอาตรงไหนไปเป็นช่วงที่มีความรักอ่ะ
ค่ะ ไอ้ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าหลังจากทำข่าวแล้วก็มาทำรายการโทรทัศน์
อ่า
แล้วก็ได้รับเชิญเป็นสื่อมวลชนให้ไปต่างประเทศไปจีนเพราะว่าเราทำเรื่องสุขภาพ
อ่า ครับ
เขาก็มีบริษัทหนึ่งเขาทำยาเกี่ยวกับเรื่องของรักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนรั่วค่ะ
ครับ
ก็ไปเจอคุณพ่อของเด็กๆที่ประเทศจีนว่าคุณพ่อเด็กๆเนี่ยเป็น
อ่า
คุณหมอพลาสติก
อ่า
ผ่าตัดด้านพลาสติกค่ะหมอศัลยกรรมพลาสติกก็เลยไปเจอกันที่นั่น
อ่าอ่าอ่า ไปถูกใจเขาได้ยังไงอ่ะ
<laughs> เขาถูกใจหญิงสิ
อ๋อเหรอเหรอเหรออ๋ออ๋อโอเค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 
แหม <laughs> ว่าแต่จริงๆจะบอกว่าถูกใจก็ไม่เจอเขาแปลกใจหญิงมากกว่า
อ๋อเหรอ
เขาบอกว่าเขาคือเจอหน้ากันหลายวันแล้วนะคะแล้วเขาก็มาทักบอกว่า
เออ
ผมถามอะไรหน่อยสิทำไมคุณแต่งหน้าเยอะจังอะ
อ๋อเหรอ
<laughs> เอาอย่างเงี้ยหญิงก็บอกว่าเอ้าคุณหมอก็หญิงจัดรายการหญิงก็ต้องจัดรายการหญิงก็ต้องแต่งหน้าจัดรายการ
อ๋อเหรอ อ๋อ อืม
เขาบอกอ๋อเหรอผมไม่เคยดูทีวีเพราะว่าผมออกตรวจแต่เช้า
อ่า
ก็ขอโทษทีแล้วก็ไม่ได้คุยกันแต่ว่าคือเนื่องจากว่าตอนคณะแพทย์ที่ไปอ่ะส่วนมากก็เป็นอาจารย์ผู้ใหญ่
อ่า
ตอนนั้นเขาอายุยังไม่เยอะเขาก็เป็นเหมือนกับเป็นกลุ่มอายุน้อยหมออายุน้อยแล้วก็เป็นนักข่าวก็เลยมีโอกาสคุยกันหลังจากนั้นกลับมาเขาก็มีสมัยก่อนเป็นไอ้
ครับผม
messenger ไอ้ที่แบบเท็กใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าเขาก็
อ่า อ่า
ส่งข้อความมาบอกว่า วันนี้ได้ดูรายการตอนเช้าแล้วนะ
อ่า
น่ารักดี
เออ
ประมาณนั้นก็เลยเริ่มแลกรูปกันดูอะไรอ่ะ
เอาอีตาหมอนี่เริ่มคิดไม่ซื่อซะแล้ว
<laughs> ประมาณนั้น
เออก็ตอนแรกผมไม่เคยดูรายการ
ใช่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 ค่ะ
อ่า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 เพราะสมัยนั้นยังไม่มีหรอกแลกไลน์แลกเบอร์โทรศัพท์ไม่มีไม่มีมันมีแต่ไอ้ปี๊บปี๊บตามตัว
ไม่มีไม่มีค่ะแต่มี ไอ้ ใช่ใช่ใช่ไอ้กดใช่ใช่ใช่
มันมีแต่แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเราอ่านตรงนั้นขำไหม
ก็แบบเอ้ยแต่นี่นะมาละอะไรอย่างเงี้ยเพราะก็ต้องยอมรับว่าสมัยก่อนก็มีคนมาตาม
เออเออเออ ใช่ใช่
หยอดลูกหยอดนู่นนี่นั่นโน้นอยู่เรื่อยๆแล้วก็
ใช่ ก็ขาวซะขนาดนั้นจำได้ไหมล่ะตอนเด็กๆอ่ะ
<laughs> ขาวค่ะ
โอ้โหมันขาวซะอะไรขนาดนั้นนะผู้ชมฮะขาวแล้วก็แบบว่า
<laughs>
สู้คนอย่างนี้มันตั้งแต่เด็กอ่ะคือพูดจาก็ลอยหน้าลอยตาได้ไม่
<laughs>
มีแบบชนิดที่อุ้ยแต่กลัวใครก้มไม่เคยไม่เคย
ใช่ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
ยืน ยืนก็ตามนั่งก็ตามสง่าตลอดเวลาคนก็ชอบ
ค่ะก็สนุกค่ะก็เลยเขาบอกขอดูรูปก็เลยไปดูรูปกันเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่เรียนคือว่าพอเราทำข่าวเราเจอคนเยอะเราก็รู้ว่า
อืม
เราควรจะต้องคุยกับใครยังไงบ้างค่ะก็เลยเริ่มเจอกัน
ใช่ใช่ใช่ แล้วจริงๆแล้วเราก็ดูจากสภาพเขาเราก็เฮ้ยคบได้ก็ลองดู
ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อในการเจอเขานะคะเพราะว่า
อืม
เป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ตรงกับเราทุกอย่าง
เออ
เป็นคนชอบเล่นกีฬาเหมือนกัน เป็นคนชอบอ่านหนังสือเหมือนกัน ชอบฟังเพลงเหมือนกัน ชอบดูหนังเหมือนกัน ชอบทำงานจิตอาสาเหมือนกัน เขามีเปิดคลินิก วันอาทิตย์รักษาคนฟรีอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แบบ
เออ เฮ้ย
ใช่เลยคนนี้แล้วก็สุภาพ
เออ อืม
แล้วก็เป็นคนชอบเขียนกลอน สมัยก่อนก็เขียนกลอนจีบนะส่ง messenger อะไรอย่างเงี้ย
อืม ไอ้จ้า เหรอ
แล้วก็เราก็เขียนกลอนต่อเพราะเป็นคนชอบแต่งกลอน
ไอ้จ้า
สมัยก่อนโบราณไหมเหมือนเขียนกลอนสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ด้วยความที่เป็นอย่างนี้ภายในเวลา1
ก็รู้สึกแบบใช่เลย
ปีเท่านั้นเองท่านผู้ชมแต่งงานกัน
<chuckles> ใช่ แต่งงานกันค่ะ
อยู่กินกัน
ค่ะใช่ค่ะ
เขาก็ทำงานเขาเราก็ทำงานเรา
ใช่ค่ะ ใช่ ก็ครบ1ปีมีลูก1คน
อืม
แล้วก็ ลูกอีกคนโตได้ประมาณสัก11เดือน ก็มีลูกอีก1คน ก็มีมา2คนค่ะ
สองคนผู้หญิงทั้งคู่
2สาวค่ะ
ผู้หญิงทั้งคู่สองสาวแต่ชีวิตแต่งงานอยู่ได้ทั้งหมดกี่ปี
7ปี
7 ปี
ค่ะ
แล้วก็เลิกลากัน
แล้วก็หย่าร้างกันค่ะ
หย่าร้างเลิกลากัน
จะบอกว่าเลิกราก็ไม่เชิง
มันประหลาดที่สุด เป็นครอบครัวที่ประหลาดมากเขาหย่าร้างกันจริงนะฮะ
<laughs> ค่ะหย่าร้าง
แต่ว่าเขายังใช้ชีวิตที่เขาเรียกว่าพ่อของลูกนะเขาเรียกคนนั้นถูก
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายก็เรียกว่าแม่ของลูก
แม่ของลูก ค่ะ
คือเขาทั้งคู่ยังดูแลลูกอยู่ร่วมกันโดยไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่อง
ใช่ค่ะต้องบอกอย่างนั้นเลย
โอ้ โหตกลงกันยังไงอ่ะ
ก็ เราจะแบ่งกันอย่างสมมติหญิงตื่นตี 3ไปจัดรายการตอนเช้ากลับมาหญิงก่อนไปก็จะเตรียมอาหารเช้าเตรียมนู่นนี่นั่นไว้ให้แล้วก็ไปทำรายการแล้วก็กลับมารับลูก
อืม อืม
แล้วก็เราก็ไปทำงานตอนเย็นบางทีคุณพ่อเขาก็มารับ
อืม
บางทีหญิงก็ไปรับ
อืม
แล้วก็กลับมาก็ดูแลลูกด้วยกันแล้วก็ลูกกินข้าวอาบน้ำเข้านอนทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็นอนด้วยกัน4คน
อืม นี่ที่พูดนี่ตอนยังอยู่ด้วยกันแต่งงานกันอยู่หรือว่าแม้กระทั่ง
ทั้ง 2อย่าง ทั้งอยู่ด้วยกันแล้วตอนเลิกกัน
และตอนจดทะเบียนเลิกกันไปแล้วก็ยังทำอย่างนี้อยู่
ใช่ค่ะก็อยู่แบบนี้ใช่ค่ะ
โอ้โหคุณน่านับถือมาก
อยู่ด้วยกันอย่างนี้
ลูกคุณรู้ไหมว่าเขามีพ่อและแม่ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ไม่ทราบเหมือนกันว่ารู้หรือเปล่าค่ะ
วันหนึ่งเขาจะรู้นะ
ค่ะ
มันยิ่งใหญ่มากนะที่คนทำอย่างนี้ได้และที่มันน่าตื่นเต้นไปกว่านั้นอันนี้เรื่องจริงนะเพราะเธอพูดเองนะ ทุกวันนี้คุณมีใครใหม่ไหม
ไม่มีค่ะไม่ได้แต่งงานใหม่
ไม่มี แล้วเขามีใครใหม่ไหม
ก็ไม่ได้แต่งงานใหม่เหมือนกันมีใครใหม่ไหมไม่รู้นะแต่ไม่ได้แต่งงานใหม่
อ๋อ เออ
ไม่ได้แต่ง
ไม่ไปพยายามรู้เรื่องของเขาแต่ตัวเองรู้ตัวใช่ไหมล่ะ
ไม่ไปยุ่งไม่ไปยุ่งใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะเราก็ไม่ได้แต่งงานใหม่
เออโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
เหลือเชื่อ
ทุกคนแบบ2คนแย่งลูกกันค่ะ
เออ
เคยถามลูกเหมือนกันนะคะว่า
กิจกรรมลูกนี่ไปกันหมด
ไม่เคยขาด
ไม่เคยขาด
งานโรงเรียนลูกทุกครั้งไปด้วยกันหมดเคยถามลูกเหมือนกันบอกว่าหนูเคยคิดว่าหนูขาดความอบอุ่นไหมพ่อแม่หย่ากัน
เออ เออ เออ
บอกว่าไม่เลยคุณแม่หนูรู้สึกว่าหนูร้อน
นี่มันกี่ปีแล้วนี่หย่ากันมา
ก็7ปีอันนี้ก็ 14 14ปีค่ะ
10 กว่าปี แต่ยังทำอย่างนี้อยู่
ก็ยังไปด้วยไปไหนมาไหนไป Family Trip บ้านก็มีอยู่ด้วยกันก็ลูกกลับมาจากอังกฤษก็อยู่ด้วยกัน
บ้านอยู่ด้วยกันนะ
มีบ้านด้วยกัน มีแต่มีบ้านหญิงนะมีบ้านหญิงมีคอนโดเขาแล้วก็มีบ้านเรา
นี่ มีบ้านเขา มีบ้านเรา
ค่ะ
โอ้โหมันมหัศจรรย์แบบมันไม่รู้จะเรียกไงนะมันต้อง
ค่ะ
manage ตัวเองได้อย่างมหัศจรรย์มากๆเอาล่ะนั่นเป็นเรื่องชีวิตหนึ่งที่ใช้ซึ่งเรียกว่าค่อนข้างที่จะ
ค่ะ ก็ลงตัวพูดถึง
เหนือ ลงตัวได้
ลงตัวค่ะลงตัว
ลงตัวได้ ท่านผู้ชมนะนี่เรื่องชีวิตนะทีนี้มาดูเรื่องลูกโอ้โหเหลือรับประทานเหลือเชื่อเลี้ยงลูกยังไง
ก็เลี้ยงลูกด้วยกันนี่แหละค่ะเลี้ยงลูกด้วยเหตุด้วยผล
มา
เลี้ยงลูกให้เขาด้วยเหตุด้วยผล
อ๋อด้วยเหตุด้วยผล
เลี้ยงลูก
ผมขอพูดแทรกเข้าไปตรงนี้ก่อนเลยได้ไหมเลี้ยงลูกด้วยเหตุด้วยผลใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
สมน้ำหน้าโอเคครับต่อก่อน
<laughs> แหมอยากจะบอกว่าใช่เลยอะ
ต่อก่อนอันนี้ผมแทรกเข้าไปนะฮะแทรกเข้าไป
<laughs> ใช่ใช่
เลี้ยงลูกด้วยเหตุด้วยผลเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะเป็นเรื่องของการคุยกันด้วยเหตุและผลตลอดเวลาเลย
ค่ะ เหตุผล ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ไม่สามารถบังคับให้ลูกทำอะไรได้เลย
อืม
เพราะว่าถ้าจะให้ลูกทำอะไรลูกจะขอเหตุผลเพราะว่าเราเคยทำแบบนั้นกับลูกมาเสมอก็คือถ้าลูกต้องการอะไรลูกจะต้องหาเหตุผลมาบอกเราที่เรารับได้เราถึงจะอนุญาตให้ทำทั้งพ่อและแม่
อืม อืม เราที่ว่านี่คือทั้ง นี่ดูดิเขาไม่แตกแยกนะท่านผู้ชมเขาเลี้ยงลูกแบบไม่แตกแยกคือไปหาพ่อก็ยังต้องเหตุผลหาแม่ก็ต้องเหตุผลเพราะฉะนั้นเหตุผลจึงเป็นหลักของบ้านนี้อยู่
ใช่ค่ะ ไม่แตกแยกค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
รักนะรักนะลูก
ค่ะ
ไม่มีไม่รักนะลูกแต่เหตุผลต้องมี
ค่ะ เคยมีว่าคุณพ่ออนุญาตแล้วแม่ไม่อนุญาตใช่ค่ะ
โอ้เหรอเหรอเหรออ๋อเหรอ
ใช่ค่ะแล้วลูกก็บอกว่าก็คุณพ่ออนุญาตแล้วบอกเอาก็แม่ไม่อนุญาตเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นฉันทามติถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งไม่อนุญาตแปลว่าไม่อนุญาต
อ๋อ อืม แล้วเขาโอเคไหม
ก็โอเค
โอ้เยี่ยมมาก
ก็ยอมรับในหลักการเพราะว่าเรามีเหตุผลค่ะ
ลูก คุณสองคน
สองคน
คนโตเป็นไง
คนโต
ชื่อ
ชื่อน้องแบลค่ะปันดาฉัตรดอกไม้ไพรตอนนี้เรียนหมอ
นามสกุลฉัตรดอกไม้ไผ่เท่มากเลยนะโอ
<laughs> ค่ะ
เค
โอเคแล้วก็ ตอนนี้เรียนหมออยู่ที่เคมบริดจ์
เรีย
ค่ะ
นหมออยู่ที่เคมบริดจ์นะท่านผู้ชมอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะเรียนอยู่ปีอะไรแล้วเนี่ย
อยู่ที่เคมบริดจ์ ค่ะ ค่ะ ขึ้นปี2เขา gap year ไปปีหนึ่งเพราะว่าตอนโควิดก็เลยไม่ได้ไปเรียนก็ถือว่าเป็นนักเรียนไทยจากโรงเรียนไทยคนแรกที่สอบติดเคมบริดจ์
ช่วยพูดถึงความเก่งเขาหน่อยมันเวลาน้อยท่านผู้ชมความจริงผมต้องเป็นคนพูดใช่ไหมและให้แม่เขาว่าจริงค่ะจริงค่ะแต่ที่ผมไม่มีเวลา
ค่ะ
เขาเป็นยังไงบ้างเด็กคนนี้
ก็เขาก็เป็นเด็กที่มีกิริยามารยาทเรียบร้อยนะคะเพราะว่าเราส่งเรียนโรงเรียนจิตรลดามาตั้งแต่เล็ก
อืมอืม อืม อ่า
เราอยากให้ลูกเป็นผู้หญิงไทยน่ารักนะคะ
เออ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 
ภาษาไทยได้อาขยานได้ดนตรีไทยได้รำไทยได้ซึ่งได้หมดแล้วเขาก็เป็นประธานนักเรียนเป็นนักกีฬาแชร์บอลระดับแชมป์ประเทศไทย
อ่า อืม อ่า
สอบเข้ามาที่สาธิตปทุมวันมาเรียนเป็น English Program
อืม
แล้วก็เป็นนักเรียนได้รางวัลเรียนดี
อ่า
นะแล้วก็ได้รางวัลพระราชทานรางวัลระดับประเทศ
อ่า
เป็นนักกีฬาเหรียญทองเป็นนักโต้วาทีระดับโลก แล้วก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์เป็นดรัมเมเยอร์ เป็นทุกอย่างที่เขาทำได้เขาชอบกิจกรรมอะค่ะ
โอ้เหลือเชื่อมากแล้วเมื่อกี้ที่สมน้ำหน้าเพราะอย่างนี้ครับตอนนี้เขาเป็นนักโต้วาทีระดับโลกนี่คือจริงๆนะฮะคือใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็โต้วาทีอย่างนั้นเสร็จคนก็ถามว่าเธอมาอย่างนี้ได้ยังไงเธออายุแค่นี้เองทำไมเธอถึงสามารถเป็นนักโต้วาทีอ๋อง่ายนิดเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนเด็กๆดิฉัน ใช้เหตุผลต่อสู้กับคุณแม่มาตั้งแต่เด็กโอ้โห
จริง
นี่คือคำพูด
จริงค่ะจริงค่ะเขาบอกว่ากว่าหนูจะได้อะไรมาหนูต้องหาเหตุผลที่ดีให้คุณแม่ฟัง 3-4 ข้อคุณแม่ถึงจะถ้าคุณแม่เห็นด้วยคุณแม่ถึงจะอนุญาต
เออ เออ อืม อ่ะ อ่า
ซึ่งหญิงก็เป็นแบบนั้นนะพี่ต่อยคือถ้าหญิงจะให้ลูกทำอะไรหญิงก็ต้องอธิบายว่าทำไมแม่ถึงจะให้ทำเพราะ1
อ่า
2 3ถ้าเขาไม่เห็นด้วยเราก็ต้องคุยกันใหม่
อ่า โอ้โห
คือเราบังคับกันไม่ได้เลยค่ะเขาก็บังคับเราไม่ได้เราก็บังคับเขาไม่ได้
ตอนนี้เรียนอยู่เคมบริดจ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกไม่นานนะฮะก็คงจะมีหมอไทยผู้หญิงคนหนึ่งที่จบจากเคมบริดจ์กลับมาเนี่ยอันนี้คนที่หนึ่งคนที่สอง
คนที่สองตอนนี้อยู่ชื่อน้องโบค่ะชื่ออิสรีฉัตรดอกไม้ไพร
ชื่อ จริง ครับ
คนนี้ก็อยู่จิตรลดาก็เป็นเด็กเรียบร้อยน่ารักเป็นนักกีฬา แชมป์แชร์บอลเหมือนกันมาอยู่โรงเรียนก็เป็นนักกีฬาแล้วก็มาอยู่สาธิตปทุมวันก็เป็นนักเรียนรางวัลตัวอย่างเป็นเชียร์ลีดเดอร์เป็นพิธีกรเป็นร้องเพลงโอเปร่าก็สอบได้คะแนน top ของประเทศของ Trinity London เป็น
Trinity London นะฮะ
Trinity London ค่ะได้โอเปร่า
โอเปร่านะฮะต่อฮะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้เป็น
เป็น brand ambas
brand ambassador ของพิพิธภัณฑ์ชุมชนที่บึงกาฬคือเขาไปเป็นจิตอาสาคือสองคนนี้
อืม อืม
เขาเป็นจิตอาสาทั้งคู่คนโตนี่ไปเป็นจิตอาสาเป็นครูอาสาอยู่ดอยแม่สลองอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งอยู่สอนชาวบ้านกับสอนเด็กที่นู่นนะคะตอนอยู่ประมาณสักม.4
อ่า อ่า
ม .5 แล้วก็คนเล็กเนี่ยเขาก็ไปเป็นจิตอาสาที่บึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ
อืม อ่า อ่า
ก็ไปช่วยงานโรงพยาบาลโซ่พิสัยไปช่วยงานพิพิธภัณฑ์แล้วก็เลยเป็น brand ambassador ของพิพิธภัณฑ์ชุมชนก็คือไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆเยาวชนมาเป็นจิตอาสา
ของ ฮะ คนนี้ไม่ยอมเรียนต่างประเทศ
ไม่ยอมไปติดบ้าน
เพราะ ติดบ้าน
ติดบ้านค่ะ
น้องโบติดบ้าน
น้องโบติดบ้านใช่ค่ะเขาเป็นเด็กน้อยของแม่กับพ่อค่ะ
ไม่น่าเชื่อ อุ้ยตายแล้วแต่น้องเบลบอกขอไปเลยขอไปเลย
ใช่ เขาแบลเนี้ยสอบติดสแตนฟอร์ดสอบติดฮาร์วาร์ดสอบติดพรินสตันสอบติดจอห์นฮอปกิน
เออ โอ้โห ครับ
แต่ว่าเลือกไปเรียนเคมบริดจ์น้องโบตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่วิทยาลัยนานาชาติที่มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะเรียนด้าน digital design คนนี้ก็เรียนดีเทอมที่ผ่านมาก็4หมด
ที่สี่หมดนี่มันมีเรื่องกลับมาด้วยนะฮะ
ค่ะ
เขาจะเรียนได้ 3.9 3.89 3.9 นี้มาตลอด แล้วมีใครไม่รู้ไปพูดกับเขาว่าทำไมเธอเรียนไม่ได้4สักทีใครเป็นคนไปพูดครับ
คือสอง <chuckles>
และเรื่องแม่มาบอกก็เธอเรียนไม่ได้จริงๆอ่ะ
คืออันนี้หนูแบลน้องโบก็เหมือนกันคือหนูแบลเนี่ยเขาเรียน
อ๋อเหรอ
3.8 3.9 มาคือเนื่องจากว่าเราทำกิจกรรมเราไม่มีเรียนพิเศษ
เออ
เราไม่ได้เรียนให้ลูกเรียนพิเศษแล้วเราก็ไม่คาดหวังคะแนนลูก
ไม่มีเลย เออ
ลูกเขาเรียนของเขาเองอ่านหนังสือเองทำการบ้านเอง
เออ เออ
แล้วเขาก็ได้ 3.8 3.9 แล้วก็มีคนพูดบอกว่า
เออ
เนี่ยทำไมแบลคือญาติๆนะคะทำไมแบลไม่เห็นสอบได้4สักที
เออ
แล้วเขาก็มาพูดกับหญิงเขาบอกว่าคุณแม่ทำไมเหรอคนเราทำไมต้องสอบได้4
เออเออ
หญิงก็บอกว่าเธอไม่มีสิทธิ์พูดเพราะเธอไม่ได้
โอ้โห จุดประกาย
เทอมต่อมา4ค่ะ
เออ
เลย
เออ
พูดอะไรไม่ออกเลยก็ตามนั้น
คุณ
2คน
มีลูกอย่างนี้คุณปวดหัวไหมครับ
ไม่รู้ เหนื่อยในการเลี้ยงแต่ว่ามีความสุขกับเขาเขาเป็นแก๊สโซฮอล์ของเรา
เหรอ โอ้ตายละดี
นี่คือคำพูดของพ่อกับแม่เรามีชื่อ Family ของเรา
เออ
แล้วก็มีคำเรียกลูกๆของเราค่ะว่าเวลาเจอหน้าเรากอดกันแล้วเราก็บอกว่ามาขอแม่เติมพลังให้เต็มถังหน่อย
โอ้โห
แล้วก็กอดก็ยังตกลงกันบอกว่า เราต้องให้แม่กอดหอมได้ตลอดชีวิตนี่คือสิ่งที่เราต้องสัญญากัน
มาเรื่องงานนิดท่านผู้ชมเรื่องงานไม่น่าเชื่อมันเกิดขึ้นมาจากคนซึ่งเขาเป็นคนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาเป็นอย่างนี้มาตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องดิ้นรนหาอะไรเลยเพราะเขาคิดว่าเขาใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบมาแล้วเป็นนักข่าวก็ทำได้เป็นไอ้นี่นี่เป็นพิธีกรเขาก็ยังเป็นอยู่นะยังทำอยู่จนกระทั่งวันหนึ่งมันสุขภาพส่วนตัวท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ อืม
มันทำให้เกิดงานขึ้นมาเป็นงานหนึ่งซึ่งกลายเป็นนักธุรกิจไปเลยและกลายเป็นงานซึ่งน่าเชื่อถือที่สุดงานหนึ่ง
ใช่
ที่คนคนหนึ่งจะมาพูดถึงตัวเองได้เกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง
คือหญิงเนี่ยเป็นคนรักสุขภาพนะคะดูแลสุขภาพออกกำลังกายทานอาหารสุขภาพมาตลอดแล้วอยู่วันหนึ่งเป็นเนื้องอกในมดลูก
อืม
เราก็ไปผ่าตัดเสร็จปรากฏว่าถ่ายไม่ออก9วัน
คือผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมาบ้านเรียบร้อย
ค่ะ อยู่มาสักตอนพักฟื้นสักประมาณเดือนหนึ่งแล้วถ่ายไม่ออก9วัน
9 วันเต็มๆ
ซึ่งไม่เคยเป็นอย่างนั้นเนื่องจากว่าสุขภาพแข็งแรงขับถ่ายเป็นปกติหญิงขับรถไปหาหมอเองตอนเข้าโรงพยาบาลแอดมิดตอนตี
อืม อ่าอ่าอ่า
3ขับเองโดยที่ปวดท้องมากๆแล้วหมอบอกว่าเขาก็สวนถ่ายเราเรียบร้อยแล้วก็ไปตรวจลำไส้ปรากฏว่าเราเป็นพังผืดที่ลำไส้
อ่า อ่า อ่าอ่า อืม
ซึ่งเป็นผลมาจากการผ่าตัด
อืม
ทีนี้หมอหญิงก็ถามว่าทำยังไงนะคะเพราะว่าไม่งั้นหญิงก็ต้องขับถ่ายไม่ออกหมอบอกต้องทานยาถ่ายตลอดชีวิต
โอ้
ทีนี้หญิงทำรายการสุขภาพรายการชีวิตชีวาช่อง3มานานเป็น10กว่าปีเราเนี่ยเป็นพวกชอบหา research หญิงก็ไปหาข้อมูลว่าเอ้ยมีอะไรช่วยเรื่องการขับถ่ายก็ไปเจอว่าคอมบูชาเครื่องดื่มตัวนี้เป็นเครื่องดื่มของจีนเป็นพันปีนะเขาให้ทำฮ่องเต้ทาน
อืม มันคืออะไรคอมบูชา
มันคือชาแล้วเอาไปหมักด้วยจุลินทรีย์แบบเมื่อก่อนก็ทำตามธรรมชาตินะคะแล้วมันก็จะได้สารสำคัญออกมาตัวหนึ่งซึ่งสมัยก่อนเขาไม่มีการตรวจสอบหรอกแต่ว่าเป็นเครื่องดื่มแบบระดับฮ่องเต้
อ่า ใช่ใช่ ครับผม
เขาให้ฮ่องเต้ดื่มเวลาที่หลังดื่มเหล้าดื่มอะไรมา
อ่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าตอนนี้ในยุโรปกับอเมริกาเขากำลังสนใจ
คอมบูชา
คอมบูชาเราก็ไปหานักวิจัยมาสัมภาษณ์ออกรายการอาจารย์ก็บอกว่าดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นช่วยเรื่องระบบขับถ่ายนะช่วยเรื่องขับพิษจากตับนู่นนี่นั่นโน้น
เออ แหมมันตรงมันช่างตรงฉันเหลือเกิน
มันมีสารสำคัญ ใช่หญิงก็เลยบอกว่าอาจารย์หญิงขอชิมได้ไหมแกก็ทำงานวิจัยอยู่หญิงก็เอามาชิม2
อ่ะ
วัน work มาก
เหรอ
แบบ เฮ้ยเราไม่ต้องกินยาถ่ายเลยแบบว่า
เออ
ใช่เลยหญิงก็เลยบอกอาจารย์ทำให้หญิงทานได้ไหมคือหญิงรู้สึกว่านี่มันคือ ทางออกของชีวิตหญิงเลยนะ
เออเออ
แกก็บอกว่าคุณหญิงผมทำแต่วิจัยผมไม่ทำขายคุณหญิงลองไปหาซื้อสิ ตอนนั้นเนี่ยตลาดเมืองไทยเมื่อ3 ปีที่แล้วยังไม่ค่อยมียี่ห้อคอมบูชา
ไม่มี อืม
หญิงก็ไปสั่งมาเท่าที่มีมันไม่ไหวอะค่ะรสชาติมัน
เออไม่ได้ใจไม่ได้ใจอืม
แย่มากมันทานไม่ได้หญิงก็กลับไปให้แกทำแกก็บอกว่าผมยืนยันว่าผมไม่ทำขายคุณหญิงเอาสูตรไปทำเอง
อ่า
หญิงก็เลยต้องตัดสินใจว่าทำเองทีนี้พอหญิงจะทำเองเนี่ยเป็นพวกเรื่องเยอะเพราะว่าหญิงทำรายการสุขภาพมาเรารู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเวลาหญิงไปเคยไปหมักแบบ
โอ้โห อ่า
อะไรหมักก็ตามเนี่ยหญิงมักจะส่งไปตรวจ
เออ
ว่ามีเชื้ออะไรบ้าง
เออเออ
พอหญิงมาลองทำเองไอ้ตัวสโกบี้ที่เขาพูดถึงกันเนี่ยต้องไม่สั่งออนไลน์เพราะว่าไม่ผ่านอย.เมืองไทยตอนนี้นะคะไม่ผ่านอย.
เออ เออ เออ
หญิงก็ส่งไปตรวจให้ตรวจเสร็จทางนักวิจัยเขาบอกว่าคุณหญิงอย่าดื่มเลย ไม่รู้มันมีอะไรอยู่ในนั้นเยอะ
เออ
หญิงก็เลยเฮ้ยหญิงอยากดื่มอ่ะหญิงก็เลยส่งเข้าแลบ คัดเชื้อจากแลบ คนอื่นก็ผสมน้ำใส่สีใส่กลิ่นหญิงบอกหญิงต้องกินชาเอาชาออร์แกนิกเนี่ยแหละแต่ว่าหญิงแพ้คาเฟอีนหญิงขอ decaf หญิงก็เอาเข้าแลบ
โอ้โห ท่านโทษนะครับเรื่องมากนะครับโอเคโอเคครับ
decaf <laughs> ถูก เรื่องมากมาก
โอเคครับโอเค
คือรู้เยอะรู้เยอะเอาคนอื่นก็ใส่น้ำตาลหญิงบอกน้ำตาลไม่ดีต่อสุขภาพขอใส่น้ำผึ้งได้ไหมมีวิตามิน
รู้เยอะ โอ้โห
เอาหญิงก็เลยรวมกันมาทำพอทำเสร็จมันลงทุนเยอะมากพี่ต่อย
ใช่อะดิ
ลงทุนขนาดนี้ทุกคนบอกว่าแกทำขายเลยเพราะว่า
อ่า อ๋อ
เลยเป็นที่มาเลยทำเป็นบริษัทค่ะ
อ๋อตอนแรกตั้งใจจะทำกินเองเลยทำขายมันซะเลย
ทำทานเอง ใช่ค่ะโอ้โห
ชื่อยี่ห้อมันคือ
คือชื่อบริษัท Miss Organic แต่ยี่ห้อของคอมบูชาชื่อว่า Fermenthe ก็ตั้งเอง Ferment เนี่ยภาษาอังกฤษ
เออ เออ
เต้เนี่ยภาษาฝรั่งเศสแปลว่าชา
เออ
Fermenthe คือการชาหมักเอาชามาหมัก
เออ เออ
ก็เลยเป็น Fermenthe
กินเพื่ออะไร
กินเพื่อเนี่ยช่วยระบบย่อยของตัวหญิงเองเนี่ย
แล้วมันดีไหม
สุดสุดถ้ามันไม่ดีหญิงไม่ทำอะค่ะพูดจริงๆสุดๆตอนนี้ส่งออกแล้วส่งออกดูไบใช่ค่ะส่งไปดูไบ
ไปได้ ในเมืองนอก นั่นที่แรกที่ดูไบแล้วก็ไปอีก
สิงคโปร์
อะไรอีก
เกาหลีใต
เออ้
ซาอุตอนนี้เกาหลีใต้ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยเกาหลีใต้นะเขาบอกว่าของเราเป็น the best kombucha ซึ่งเกาหลีใต้ ยี่ห้อเยอะ
ใช่ถูก
มากๆเขาบอกเราเป็น the best เขาบอกว่าเราคือ real kombucha แบบภูมิใจ
มันอยู่เงียบๆนิ่งๆอยู่อย่างนี้ไอ้คอมบูชาของเธอเนี่ยนะ
ใช่ 3 ปี
ไอ้เฟอร์เมนเต้เนี่ยนะท่านผู้ชมมันอยู่เงียบๆซึ่งปัจจุบันนี้ที่ผมเอามาออกรายการวันนี้ผมว่าบางท่านยังไม่รู้จักเลย
ใช่ค่ะ
มันอยู่เงียบๆมาอย่างเงี้ย3 ปี 4 ปีนะท่านผู้ชมแต่วันนี้มันจะไม่เงียบแล้วและมันไม่ใช่งานเดียวของผู้หญิงคนนี้หลังจากได้ใจท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs>
ได้ใจที่ไม่ใช่ได้ตังค์นะ
ถูกไม่
ไม่ได้ตังค์นะ
ได้รางวัลได้รางวัล
ได้ใจได้รางวัลไง
ได้รางวัล
ได้รางวัลด้วยและได้ใจโอ้โหตอนนี้บริษัททำอะไรบ้างเนี่ย
ได้รางวัล หลังจากที่เราได้รางวัลเอเชียนูกา Innovation Test มาเราก็ไปทำลูกอม
นี่
ลูกอมตัวนี้เป็นความฝัน มันเป็น Innovation พี่ต่อย
โอ้โห
คือเราจริงเรียนแพทย์แผนไทยพี่ต่อยเราทำ
โอ้โห
หญิงก็แบบเรียนแพทย์แผนไทย
เรียนแพทย์แผนไทยและปัจจุบันนี้กำลังเรียนปริญญาเอกอยู่ด้วยนะฮะ
ใกล้จบแล้วค่ะหวังว่า
นั่นเนี่ยไอ้นี่ไปไกลแล้วท่านผู้ชมมันเริ่มไปไกลไปเรื่อยๆแล้วแต่
บ้าใช่ไหมบ้าแบบ <laughs>
บ้าดิแต่ที่สำคัญที่สุดคือเฮ้ยบ้าบ้าได้นะไม่เป็นไรต้องบ้าดีนะ
ค่ะ
อย่าไปบ้าบ้าบ้าบออันนี้บ้าดีท่านผู้ชมฮะไอ้ลูกอมของเธอเนี่ย
ค่ะ
มันชื่อ
ลักยิ้ม
Luckyim นี่ผมจำได้อะ
Luckyim
เป็นลูกอมที่ไม่มีรสชาติเหมือนใครในโลกเลย
ใช่ค่ะ
และฝรั่งอ่านไม่อ่าน Luckyim นะครับฝรั่งอ่านเธอไม่รู้ตัวด้วยนะครับฝรั่งอ่านว่าอะไรรู้ป่ะครับ Lucky Im
ใช่ถูกทำไมพี่ต่อยรู้
เอ้าทำไมจะไม่รู้ฉันก็ฝรั่ง
<laughs> จริงเลยค่ะ
ฝรั่งอ่านไอ้นี่มันเขียนลักยิ้มภาษาไทย
ใช่
LUCK ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็ยิ้มก็
YIM ใช่ค่ะ
YIM ฝรั่งอ่าน Lucky Im
Lucky ใช่เลยค่ะไปทั่วโลก
ไปทั่วโลกครับ
ชอบทุกคนชอบมาก
ก็ว่ามันรสไม่เหมือนใครจริงๆฉันจะบอกให้เธอนะที่เธอให้ฉันมากล่องเบลอนะ
มันไม่มีน้ำตาล ค่ะค่ะ
ฉันได้กิน2 เม็ด
แล้ว
ที่เหลือเลขาฉันเอาไปหมด
<laughs> เดี๋ยวเอามาให้ใหม่
เอาไปหมดเลยจริงๆแล้วพูดกับฉันแบบหน้าตายๆเลยพี่ต่อยไม่ชอบหรอกพี่ต่อยไม่กินหรอก
<laughs> เดี๋ยวส่งมาให้
ไม่ใช่มันเธอคือ
มัน popular มาก
ไม่ใช่เธอคิดว่าฉันมีเลขาที่น่ารังเกียจขนาดไหนเอาไปหมดเลย
<laughs> ใครเอาไปให้ค่ะเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะพอเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คือมันไม่มีน้ำตาลมันมีสมุนไพรของจริงอยู่ในนั้นเพราะว่าสมุนไพรส่วนใหญ่เอ๊ะลูกอมอ่ะมันเป็นน้ำตาลแล้วความร้อนมันทำลายสมุนไพรจริงหมด
มันบ้า อะไรที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งมันทำอะไรได้มากมายมหาศาลขนาดนี้
หญิงว่าหญิงมีแรงบันดาลใจจากแฟนรายการจากการทำรายการสุขภาพใช่ค่ะคือเราไม่อยากเห็นคนป่วยอะค่ะเราไม่อยากเห็นคนเสียเงินกับ
จาก เหรอ
การไปหาหมอหญิงมีพ่อที่เคยป่วยมากๆ4 ปีที่ทรมาน
หญิง ตอนนี้ทำกี่อย่างแล้วเอาอย่างก่อนเอาอย่าง
ลูกอ่ะ เฟอร์เมนเต้คอมบูชา
หนึ่งสองลักกี้ยิ้ม
เฟอร์เมนเต้อ่ะ Luckyim
ลักกี้ยิ้มลักยิ้มลักยิ้ม
ลักยิ้ม <laughs> Luckyim Luckyim ไอ้ต้อง the must นะแล้วก็มีชาขาวรส
ชาขาว
ชาขาวเนี่ยทำให้นอนหลับลึกแล้วก็มีคอมบูชาที่เป็น sparkling แล้วก็มี Purelamoon โอ้โหอันนี้ นำเสนอ
อุยตายละ
Purelamoon นี่คือเซรั่ม
ถ้าเกิดสนใจพวกนี้ไปอ่านได้ที่ไหน
มีเว็บไซต์ Miss Organic คือเข้าไป MSORGANICS Miss Organic คือชื่อหญิงเหมือนกับหญิงแล้วคือเป็น Miss Organic เนี่ย Miss Organic
Miss Organic ท่านผู้ชมเข้าไปอ่านดูแต่นี่คือบางส่วนของชีวิตผู้หญิงคนนี้นี่คือความมหัศจรรย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชีวิตเราจะเป็นอย่างนี้ได้ยังไงหญิงสั้นๆผู้ชมดูอยู่เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนเธอแต่ว่าจริงๆถ้าท่านผู้ชมดูดีๆและฟังดีๆนะมันไม่ได้อะไรมันได้ง่ายสักอย่างนะ
มากๆค่ะ
มัน
หญิงไปต่างประเทศเนี่ย
ต้องยังไงต้องยังไงหญิง
หญิงว่าคนเรา หนึ่งเราต้องมีแรงบันดาลใจ อันที่สองคือเราต้องไม่ยอมล้มเลิกง่ายๆต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ แล้วเราก็ต้องอดทนค่ะพี่สำหรับชีวิตหญิงและหญิงสอนลูกเสมอก็คือว่า ไม่มีคำว่าล้มเหลว แม้ว่ามันจะมีแต่คำว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จ
โอ้ ยดีมาก
ค่ะ
ท่านผู้ชมไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามนะ มันไม่มีวันล้มเหลวหรอกครับเพราะมันทำแล้ว
ค่ะ ใช่
คนที่ล้มเหลวคือคนที่ยังไม่ได้ทำเท่านั้นเองหญิงศิริบูรณ์
ถูกต้องเลย
ณัฐพันธ์ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะพี่ต๋อยค่ะขอบคุณค่ะ
และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบกับคุณหญิงศิริบูรณ์ ณัฐพันธ์ที่มาร่วมรายการกับเราขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากค่ะพี่ต๋อยค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
พี่ต๋อยค่ะ หญิงขออนุญาตมอบของขวัญให้ด้วยจริงเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท
ครับผม
Miss Organic ทั้งหมดเลยนะทำด้วยความตั้งใจ
ครับ
แล้วก็ของขวัญชุดพิเศษมอบให้กับแฟนๆ รายการ Today Show นะคะ ซึ่งก็คือเซรั่ม Purelamoon ซึ่งมาจากชาหมัก แล้วก็มีส่วนผสมของธรรมชาติ 100% เลย ปกติแล้วเนี่ยขวดละ 590 บาท วันนี้มา 5 ขวด ปกติราคาอยู่ที่ 2,950 บาท ให้กับแฟนรายการ Today Show เพียงแค่ 1,950 บาท เท่านั้นเองได้ไป 5 ขวด เราขอ 300 เซตในรายการ Today Show แล้วก็มีลูกอม Luckyim ของพี่ต๋อยด้วยนะคะ มอบให้กับท่านผู้ชมไปชิมกันด้วยค่ะ
ฉันดีใจมาก
ขอบคุณค่ะพี่ต๋อยค่ะ
ฉันดีใจมากที่ว่ามนุษย์เราต้องมีพัฒนาการและมนุษย์เราจะต้องมีแรงบันดาลใจอย่างที่เขามี ท่านผู้ชมนึกภาพผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นนักข่าวนะนักข่าวจริงๆนะผู้ชมและน่าเชื่อถืออย่างนี้ไม่พูดอะไรเลยคือจะไปสูงก็ไม่ได้จะไปต่ำก็ไม่ได้อาจารย์สมเกียรติสั่งไว้เลยว่าเธอเป็นนักข่าวเธอทำบนเส้นของเธออาจารย์สมเกียรติเป็นคนที่เป็นนักข่าวอย่างแท้จริงนะครับเป็นบุคคลซึ่งน่าเคารพและน่านับถืออย่างแท้จริงถูกสอนมาอย่างนั้นแต่กระทั่งพอชีวิตมันเริ่มเปลี่ยนไป
ค่ะ ใช่
เธอเริ่มพัฒนาการครับ
<laughs>
พัฒนาการเป็นคนซึ่งทำอะไร ยังดีอยู่เหมือนเดิม
ใช่ ต้องมีหลักการค่ะ
ต้องมีหลักการแต่เมื่อมีหลักการแล้วก็ต้องค้าขายให้เป็น
ใช่ค่ะ
ขอความสำเร็จจงมีแด่เธอ
ต้องเรียนรู้เยอะ <chuckles> ขอบพระคุณค่ะ รับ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 ขอบคุณค่ะขอบพระคุณมาก
ขอความสำเร็จจงมีแด่เธอถ้าเกิดท่านสนใจเรื่องราวต่างๆเหล่านี้วันนี้ที่เธอมาบอกนี่แค่300ชุดนี้เท่านั้นนะครับและราคาที่เห็นเนี่ยเท่านั้นเองนะฮะผมไม่ได้ได้อะไรด้วยนะฮะผมสนับสนุนคนเฉยๆผมสนับสนุนคนแบบนี้เฉยๆ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ขอบคุณพี่ต๋อย มากๆมากๆเลย ขอบคุณมากค่ะ
หวังว่าความเจริญจงไปสู่เธออย่างแท้จริง
ขอบพระคุณพี่ต๋อยจริงๆค่ะขอบพระคุณมาก
คุณหญิงศิริบูรณ์ ณัฐพันธ์ครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ